ตอนที่สอง จงเติมคำให้ถูกต้อง ห้า ข้อ เมื่ออ่านโจทย์แล้ว student สามารถหาคำตอบและเติมลงไปได้เลยนะคะ สิบเอ็ด ลบ เก้า เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม สิบเอ็ด ลบ เก้า เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม สิบหก ลบ สิบสอง เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม สิบหก ลบ สิบสอง เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม สิบสี่ บวก ห้า เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม สิบสี่ บวก ห้า เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม สิบสอง ลบ สี่ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม สิบสอง ลบ สี่ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม สิบสอง บวก สี่ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม สิบสอง บวก สี่ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม สิบสี่ บวก เจ็ด เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม สิบสี่ บวก เจ็ด เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เมื่ออ่านโจทย์แล้ว student คิดหาคำตอบได้เลยนะคะ Number one ลุงมีส้ม สิบเอ็ด กิโลกรัม นำไปขาย เก้า กิโลกรัม ลุงเหลือส้มกี่กิโลกรัม เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าอย่างไร ลุงมีส้ม สิบเอ็ด กิโลกรัม นำไปขาย เก้า กิโลกรัม ลุงเหลือส้มกี่กิโลกรัม เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าอย่างไร Number two ปลาหนัก สี่ กิโลกรัม กุ้งหนัก สิบสอง กิโลกรัม กุ้งหนักกว่าปลากี่กิโลกรัม เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าอย่างไร ปลาหนัก สี่ กิโลกรัม กุ้งหนัก สิบสอง กิโลกรัม กุ้งหนักกว่าปลากี่กิโลกรัม เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าอย่างไร Number three มีมังคุด สิบสี่ กิโลกรัม ซื้อมาเพิ่มอีก ห้า กิโลกรัม รวมมีมังคุดกี่กิโลกรัม เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าอย่างไร มีมังคุด สิบสี่ กิโลกรัม ซื้อมาเพิ่มอีก ห้า กิโลกรัม รวมมีมังคุดกี่กิโลกรัม เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าอย่างไร Number four จอยหนัก สิบสอง กิโลกรัม เจนหนักกว่าจอย สี่ กิโลกรัม เจนหนักกี่กิโลกรัม เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าอย่างไร จอยหนัก สิบสอง กิโลกรัม เจนหนักกว่าจอย สี่ กิโลกรัม เจนหนักกี่กิโลกรัม เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าอย่างไร Number five จอยหนัก สิบสอง กิโลกรัม พลอยหนัก สิบหก กิโลกรัม จอยเบากว่าพลอยกี่กิโลกรัม เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าอย่างไร จอยหนัก สิบสอง กิโลกรัม พลอยหนัก สิบหก กิโลกรัม จอยเบากว่าพลอยกี่กิโลกรัม เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าอย่างไร